ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ INSTINCT ซ่อนล่าหน้าสัตว์ใน อี พี ที่ สาม และ สี่ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกันยังเหมือนเดิมครับ INSTINCT ซ่อนล่าหน้าสัตว์เป็นซีรีส์เฉพาะผู้ใหญ่ มีเนื้อหาค่อนข้างจะรุนแรง ผู้รับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสำหรับคนที่อยากรับชม INSTINCT ซ่อนล่าหน้าสัตว์ย้อนหลัง สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ที วี ใน อี พี ที่ สาม เรื่องราวตัดมาตอนที่ Dream พาผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในฐานลับ เขาแต่งตัวด้วยชุดนักศึกษาของผู้หญิง แต่ตัวเขาเป็นชาย มีชื่อว่านโม เขาบอกกับดรีมไปว่า พี่ช่วยผมด้วยครับ ผมไม่อยากฆ่าใครอีกแล้ว ดรีมจึงบอกว่าเราพยายามจะช่วยเธออยู่ และนโมฆ่าไปกี่ศพแล้ว เขาจึงบอกกับดรีมไปว่าถ้ารวมคืนนี้ด้วยก็เจ็ดศพแล้วครับและเรื่องราวก็ย้อนมาในตอนหลังจากที่พราวถูกกลุ่มคนที่มาตามจับลุงตีฉีดยาอะไรบางอย่างใส่ตัวเธอ และทุกคนก็พาเธอส่งโรงพยาบาล พี่เบน คนที่พ่อของเธอให้มาดูแลพราวที่เพิ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศก็ตรงมาเยี่ยมพราวที่โรงพยาบาล คิวจึงถามพราวไปว่าพราวมีอาการเป็นยังไงบ้าง เป็นเหมือนคนอื่นที่ถูกฉีดยาหรือเปล่า พราวจึงเล่าให้ฟังว่าลุงติบอกว่าตอนที่แกโดนแกร้อนไปทั้งตัว เหมือนตัวแกจะระเบิด แต่ตอนที่พราวถูกฉีดนั้น เธอก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เธอจึงกำลังจะเปิดแผลให้คิวดู แต่ดรีมก็พาพี่เบนเข้ามาซะก่อน พราวนับถือพี่เบนเหมือนพี่ชายแท้ๆ เพราะพี่เบนนั้นดูแลเธอมาตลอด พราวจึงบอกเรื่องที่ลุงติตายให้กับพี่เบนได้ฟัง เพราะพี่เบนนั้นก็รู้จักลุงติแล้วก็มีความผูกพันเช่นเดียวกัน โจจึงเล่าให้พี่เบนฟังว่า หลังจากพาพามาส่งโรงพยาบาลแล้ว เขาก็ย้อนกลับไปที่นั่นอีกครั้ง แต่ก็ไม่พบศพใครเลย ทั้งลุงติและของสองคนนั้น เหมือนพวกมันต้องการเก็บหลักฐานไม่ให้มีใครรู้ พี่เบนจึงบอกว่าเราตามหาพวกมัน พวกมันก็น่าจะตามหาเราเหมือนกัน ช่วงนี้ก็ให้เงียบๆไว้ก่อน อย่าออกไปทำอะไรที่มันเสี่ยงๆอีก แล้วก็สั่งห้ามพราวนั้นให้กลับไปนอนที่บ้าน และให้โจคอยดูแลพราวด้วย อย่าให้พราวออกมาก่อเรื่อง หลังจากพราวออกจากโรงพยาบาล พี่เบนก็มาส่งพราวที่บ้าน และพี่เบนก็ชวนดรีมไปค้างที่ห้องเขา ซึ่งทั้งคู่กำลังคบกันอยู่นั่นเอง เมื่อพราวกลับมาที่บ้าน ก็เจอพี่ภูมิ พี่ชายแท้ๆของเธอนั้นกำลังปาร์ตี้อยู่กับกลุ่มเพื่อนๆ เขาจึงเรียกพราวมาถามว่าใครมาส่ง พราวจึงบอกว่าพี่เบนมาส่ง ภูมิจึงบอกว่าทำไมไม่บอก จะได้ชวนพี่เบนมาดื่มกันด้วย พราวจึงบอกว่าเขาไม่อยากเจอพี่ภูมิหรอก เขารำคาญ พี่น้องคู่นี้เป็นพี่น้องที่ไม่ค่อยถูกกัน เมื่อพราวกลับมาที่ห้อง เธอเปิดแผลดู และพบว่าแผลนั้นมันเริ่มอักเสบและใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิม และขณะที่เธอกำลังหลับอยู่ เธอก็มีอาการกระวนกระวาย และหายใจค่อนข้างรุนแรง ซึ่งอาการของเธอนั้นเริ่มจะผิดแปลกไป วันต่อมาขณะที่เธอมาโรงเรียนปกติเธอก็มีอาการคลื่นไส้และพยายามวิ่งไปเข้าห้องน้ำขณะที่เธอกำลังอ้วกอยู่ในห้องน้ำนั้นเธอก็ได้ยินเสียงคนข้างนอกนินทาเธอว่าใช่นางพราวหรือเปล่ามันยังไม่ตายอีกหรอทำไมมันถึงอ้วกล่ะมันท้องหรือเปล่าสงสัยจะเป็นไอคิวที่เป็นผัวมันนั่นแหละครอบครัวของมันน่ะบ้ากันทุกคนเลยแต่ที่มันอยู่ได้เพราะพ่อมันรวยไงผอ.ก็เลยยอมมันซึ่งสิ่งที่พราวได้ยินนั้นเป็นเสียงของผู้หญิงที่อยู่หน้าห้องน้ำและเดินออกไปจากห้องน้ำในระยะไกลแล้วแต่หูของเธอยังคงได้ยินเสียงพวกนั้นนินทาเธออยู่ด้วยความโกรธที่ถูกนินทาพราวจึงวิ่งออกมาจากห้องน้ำและวิ่งไปตบตีกับผู้หญิงพวกนั้นจนคิวต้องมาห้ามเอาไว้และพราวก็ถูกเรียกเข้าไปในห้องผอ.ขณะที่คิวมานั่งรอพราวอยู่บอสเพื่อนพี่ชายของพราวก็เข้ามาแกล้งคิวเขาปาขนมใส่คิวแล้วบอกว่าทำไมไม่กินล่ะหรือปกติไม่ได้กินแบบนี้เขาจึงเอาขนมมาเทตรงหน้าของคิวและให้คิวกินเขาเปรียบคิวเหมือนหมาว่าหมาก็ต้องกินแบบนี้แหละกูถามมึงจริงๆเถอะทำไมมึงต้องเดินตามพราวเป็นหมาด้วยวะมึงไม่อายบ้างหรอคิวจึงตัดสินใจลุกหนีไปเพื่อไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นแต่บอสเขาก็ยังพูดอีกว่าทีหลังก็เดินตามเข้าห้องน้ำผู้หญิงไปเลยสิเป็นหมาไม่ใช่หรอคิวกำดินสอในมือแน่นและกำลังจะพุ่งเข้าตรงหาบอสแต่พราวก็เข้ามาห้ามเอาไว้ซะก่อนบอสจึงถามไปว่าเป็นยังไงบ้างจ้าน้องพราวพราวจึงตอบบอสกลับไปว่าอีเหี้ยแต่พราวก็ยกนิ้วกลางให้กับบอสและเดินหนีมาพราวบอกกับคิวไปว่าอย่าไปสนใจพวกมันเลยคิวจึงถามพราวว่าเป็นยังไงบ้างผอ.เล่นงานอะไรหรือเปล่าพราวจึงบอกว่าผอ.ก็ไม่กล้าเล่นงานอะไรเธอหรอกเขากลัวพ่อเธอจะตายหลังจากนั้นเหล่าแก๊งหน้ากากก็มาหาเพื่อนของโจที่อยู่ในศูนย์ช่วยเหลือคนไร้บ้านเหมือนกันเขามีชื่อว่าป้องพอป้องนั้นก็ได้ไปต่อแถวฉีดวัคซีนเหมือนกันเขาเล่าให้กับทุกคนฟังว่าเขาไปต่อแถวจริงแต่ไม่ได้ฉีดเพราะว่าคนที่มาฉีดให้นั้นเขาจะเลือกคนที่แปลกๆเข้าไปฉีดเพื่อนของเขาที่ชื่อเตอร์นั้นก็ถูกฉีดด้วยเพราะว่าเตอร์เป็นคนสติไม่ค่อยดีเพราะว่าดมกาวบ่อยนั่นเองแต่ว่าหลังจากที่เตอร์ถูกฉีดเตอร์ก็ไม่ได้ถูกจับตัวไปจะมีเพียงแค่บางคนเท่านั้นที่ถูกกักตัวเพื่อไปรักษาต่อพราวจึงให้ป้องพาไปหาที่อยู่ที่เตอร์อยู่แล้วเรื่องราวก็ตัดมาที่ตึกร้างแห่งหนึ่งซึ่งมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มาดมกาวที่ตึกร้างนี้ถูกใครบางคนแทงจนตายและป้องก็พาทุกคนมาที่ตึกร้างที่เตอร์อาศัยอยู่เพราะว่าเตอร์เขาเป็นคนชอบดมกาวเพราะว่าตำรวจจะได้ไม่รู้ว่ามีคนแอบมาดมกาวที่นี่แต่สภาพมันก็ทรุดโทรมแล้วก็เหม็นอับมากๆคิวจึงบอกไปว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัยหรอกเพราะว่าตึกข้างๆก็มีคนเมายาแทงกันยับเลยเตอร์จึงบอกว่าพี่รู้เรื่องนี้ด้วยหรอแต่เขาไม่ได้แทงกันเองนะมันมีผีผู้หญิงที่ชอบมาไล่ฆ่าคนที่อยู่แถวนี้แหละและพวกเขาก็เดินตามหาเตอร์กันต่อซึ่งขณะนั้นเองพราวเธอได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเหมือนตอนนี้หูเธอค่อนข้างที่ดีมากๆได้ยินแม้กระทั่งเสียงที่อยู่ไกลๆเธอได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะและนำทางทุกคนไปยังเสียงเสียงนั้นคิวจึงคิดว่าเป็นผีที่ป้องเล่าให้ฟังหรือเปล่า พราวจึงเดินไปจนถึงต้นตอของเสียง และพบกับผู้หญิงผมยาวที่นั่งหันหลังอยู่ เธอจึงเข้าไปจับตัวผู้หญิงคนนั้น และสุดท้ายก็ได้พบว่าเป็นดรีมกับพี่เบนที่มาแกล้งหลอกพวกเขานั่นเอง โจส่งข่าวไปให้กับเบนให้รู้ว่าพราวนั้นออกมาทำอะไรเสี่ยงๆอีกแล้ว เพราะว่าโจนั้นรู้ว่าไม่สามารถห้ามพราวได้ เลยตามให้พี่เบนนั้นเข้ามาช่วยดูแลด้วย และขณะนั้นจู่ๆก็มีร่างของใครบางคนร่วงลงมาจากตึก พวกเขาจึงรีบวิ่งตามไปดู และพบว่าคนที่ร่วงลงมานั้นก็คือเตอร์นั่นเอง และเมื่อมองไปด้านบนก็เห็นกับคนที่ใส่ชุดนักศึกษาหญิงผมยาว ซึ่งน่าจะเป็นผีที่ป้องเล่าให้ฟังนั่นเอง พวกเขาจึงรีบวิ่งแยกย้ายกันไป เพื่อตามจับคนที่อยู่ด้านบน และป้องกับดรีมก็แยกลงมาดูศพเตอร์ ซึ่งเตอร์ก็เสียชีวิตไปแล้วเรียบร้อย พราวได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เธอจึงแยกตัวออกไปคนเดียว และพบว่าผู้หญิงผมยาวที่ใส่ชุดนักศึกษานั้นกำลังปีนลงจากตึก และด้วยเสียงตะโกนของพราวทำให้ผู้หญิงคนนี้ร่วงลงมาจากตึก เมื่อป้องเห็นเขาจึงรีบวิ่งเข้าไปเพราะโกรธแค้นที่ฆ่าเพื่อนของเขานั่นเอง แต่ป้องกลับถูกผู้หญิงคนนี้ใช้มีดแทงจนตาย และเธอก็วิ่งหนีไป พี่เบนที่วิ่งตามมาทันจึงใช้ปืนขู่เอาไว้และบอกให้หยุด ผู้หญิงคนนี้จึงบอกว่ามึงมาช่วยพวกมันทำไม พวกมันทำร้ายกู กูอุตส่าห์ไว้ใจพวกมัน เพราะว่าพวกมันแหละทำให้กูไม่ได้ไปผุดไปเกิด พี่เบนได้ยินเช่นนั้นก็ไม่รีรอ และใช้หมัดซัดหน้าผู้หญิงคนนี้จนล้มไป จนทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ผู้หญิง แต่เป็นชายที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงเท่านั้น และพี่เบนก็ซัดคนคนนี้จนอ่วม ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่ใช่ผี อย่างที่ป้องได้เล่าเอาไว้ และเรื่องราวก็ตัดมาที่เสี่ยยศพ่อของพาวที่มาดื่มกับเสี่ยแมนพ่อของบอส เสี่ยแมนบอกให้สาวตรงหน้าที่เป็นโคโยตี้นั้นเต้นไปเรื่อยๆ แต่เธอก็เต้นจนไม่มีแรงแล้ว เสี่ยแมนจึงบอกว่าถ้าไม่มีแรงแล้วไม่ต้องเต้นก็ได้ แต่ถ้าอยากได้ยาก็ให้เต้นต่อไป เธอจึงพยายามเต้น แต่สุดท้ายแล้วเธอก็หมดแรงลงมา เสี่ยแมนจึงเดินเข้ามาหาเธอและบอกว่าดวงตาของเธอนั้นสวยมากเธอสามารถแลกดวงตากับยานี้ได้ไหม เขาอยากได้ดวงตาสวยๆของเธอมาเก็บเอาไว้ เธอจึงตอบตกลงว่าเธอสามารถแลกได้ เสี่ยแมนจึงบอกบอสลูกชายของเขาให้เอาช้อนมาให้กับเขา เพื่อให้สาวคนนี้ควักดวงตาของตัวเองออกมา และเธอก็หยิบช้อนมาและควักดวงตาของตัวเองออกมา เพื่อแลกกับยาที่เสี่ยแมนนั้นมอบให้ ซึ่งดูเธอนั้นจะมีอาการอยากยามากกว่าอาการเจ็บปวดซะอีก เมื่อเสี่ยแมนได้ดวงตาของเธอมาแล้ว เขาจึงพูดกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ว่าใครที่ได้รับยานี้ไปแล้ว เขายอมตกเป็นทาสของเรา มันจะกัดกินความเป็นคนของทุกคน และยอมทำทุกอย่างเพื่อแลกกับมัน และเสี่ยแมนก็โยนยานี้ให้กับเสี่ยยศพ่อของพราว ซึ่งเสี่ยยศนั้นก็ดูจะไม่ค่อยชอบกับพฤติกรรมของเสี่ยแมนเท่าไหร่ เรื่องราวตัดมาในตอนที่แก๊งหน้ากากจับนโมมาสอบสวนดรีมจึงถามกับนโมไปว่าเขาฆ่าไปกี่ศพแล้วนโมจึงบอกว่าถ้ารวมคืนนี้ด้วยก็เจ็ดศพแล้วครับเธอจึงถามต่อว่าทำไมถึงต้องฆ่าพวกเขาด้วยทำไมถึงต้องฆ่าคนไร้บ้านนโมจึงบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยเมื่อรู้ตัวอีกทีไอ้พวกนั้นก็กลายเป็นศพไปหมดแล้วและชุดนักศึกษานี่เขาก็ไม่ได้อยากจะใส่เขาพยายามเอามันไปทิ้งหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่สามารถทำได้เลยดรีมจึงถามไปว่าชุดนี้เป็นชุดของใครนโมจึงบอกว่าเป็นชุดของพี่สาวของเขาแต่พี่สาวได้เสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าถูกคนจรจัดไร้บ้านข่มขืนและฆ่าเธอทิ้งเพราะความไว้ใจของพี่สาวที่ไปทำดีกับคนไร้บ้านที่มีชื่อว่าต่อต่อนั้นมีลูกสาวหนึ่งคนและเป็นคนที่ติดยาพี่สาวของนโมสงสารและดูแลจึงให้มาอยู่ด้วยแต่มันก็เป็นแค่สัตว์นรกตัวหนึ่งเท่านั้นเมื่อพี่สาวของนโมไว้ใจมากๆมันก็ทำการข่มขืนและฆ่าทิ้งเมื่อโจได้ฟังเช่นนั้นเขาก็โกรธแค้นมากๆในสิ่งที่นโมทำกับคนไร้บ้านเพราะจริงๆแล้วเมื่อก่อนนั้นโจเคยเป็นคนไร้บ้านมาก่อนก่อนที่เขาจะเข้าไปทำงานกับศูนย์พัฒนาคนไร้บ้านพี่เบนจึงบอกกับโจไปว่าที่นโมทำไปทั้งหมดนั้นเป็นเพราะว่าเขามีความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นคนที่ยังมีความเจ็บปวดอยู่ก็ยังถือว่ามีความเป็นคนอยู่และพราวกับโจก็เข้ามาในห้องที่นโมนั้นอยู่และบอกว่าเมื่อกี้นั่นคือแผนกสอบสวนแต่พวกกูคือแผนกทรมานเธอให้โจนั้นถอดเสื้อผ้าของนโมออกและนำชุดนักศึกษาของพี่สาวของนโมที่เขาสวมใส่อยู่มาเผาไฟทิ้งจนทำให้นโมนั้นร้องด้วยความทุกข์ทรมานหลังจากนั้นโจก็จัดการกระทืบนโมจนอ่วมไปหมดและพวกเขาก็ห้ามไม่ให้นโมไปฆ่าใครอีกถ้าเกิดว่าเห็นว่านโมไปฆ่าใครเขาจะต้องโดนหนักกว่านี้แน่ทุกคนจึงพานโมกลับมาส่งโจกับคิวก็ขับรถมาส่งพาวพวกเขาจึงบอกกับพาวไปว่าอย่าคิดมากพี่ต่อที่นโมพูดถึงอาจจะไม่ใช่พี่ต่อที่พาวรู้จักก็ได้แต่พราวนั้นก็คิดว่ามันตรงมากเลยตรงที่พี่ต่อนั้นมีลูกสาวด้วยและพี่ต่อไปกลายเป็นคนติดยาตั้งแต่เมื่อไหร่พวกเขาจึงต้องหาคำตอบเรื่องนี้กันต่อไปเมื่อพราวกลับมาที่บ้านก็พบว่าพ่อของเธอพาเสี่ยแมนและบอสเข้ามาปาร์ตี้กันที่นี่พ่อจึงเรียกเธอเข้ามาให้กล่าวทักทายเสี่ยแมนพราวจึงเข้ามาหวัดดีทุกคนเสี่ยแมนจึงถามว่ามาเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าไอ้บอสที่โรงเรียนมันเกเรหรือเปล่าพราวจึงบอกว่าเธอไม่ค่อยสนิทและขอตัวขึ้นไปนอนเช้าวันต่อมาเมื่อพราวตื่นขึ้นมาแปรงฟันเธอก็พบอะไรที่แปลกประหลาดกับร่างกายของเธอเมื่อจู่ๆก็มีเขี้ยวสองซี่งอกขึ้นมาจากปากของเธอเธอมีความกังวลเป็นอย่างมากขณะที่เธอมาอาบน้ำที่ด้านหลังของเธอก็เริ่มมีขนอะไรแปลกๆขึ้นที่ด้านหลังราวกับว่าเธอเริ่มจะกลายเป็นสัตว์ซะแล้วเมียของพี่ต่อ อุ้มลูกมายืนขอเงินคนอื่นเพราะว่าพี่ต่อนั้นหายตัวไปไหนก็ไม่รู้เมื่อพราวได้เห็นเธอจึงเดินเข้ามาและถามว่าพี่ต่อหายไปไหนทำไมต้องมายืนขอเงินคนอื่นด้วยเมียของพี่ต่อจึงบอกว่าไอ้ต่อมันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ไม่ได้เจอมันหลายวันแล้วแต่มีคนบอกว่าเห็นมันอยู่กับกลุ่มคนที่ไปประท้วงเรื่องวัคซีนอยู่เธอจึงขอร้องให้พราวนั้นช่วยพาเธอไปดูหน่อยได้ไหมจะได้ตามต่อกลับมาและพราวกับคิวก็มาในจุดที่เขาประท้วงกันซึ่งมีแกนนำของมูลนิธิคนไร้บ้านมาประท้วงเกี่ยวกับกลุ่มคนบางกลุ่มที่นำวัคซีนมาทดลองกับคนไร้บ้านซึ่งก็มีเหล่าคนไร้บ้านมาช่วยประท้วงด้วยซึ่งขณะนั้นเองเสียงของการประท้วงมันดังมากจนทำให้พราวรู้สึกวิงวิงในหัวและเธอก็สังเกตเห็นพี่ต่อที่ยืนอยู่ด้านหลังเธอกับคิวจึงวิ่งไปหาพี่ต่อและพยายามทักทายพี่ต่อว่าพี่ต่อมาทำอะไรแต่พี่ต่อนั้นก็รู้สึกหงุดหงิดมากเหมือนจำเธอไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวพี่ต่อมีขอบตาที่ค้ำแดงและใบหน้าของเขาก็โทรมเหมือนคนติดยาซึ่งขณะนั้นพี่ต่อก็เดินหนีไปและควักมีดออกมาขณะที่พาวกำลังจะเดินไปห้ามก็เกิดการจลาจลกันเกิดขึ้นเพราะมีเหล่าคนไร้บ้านหลายคนที่ถือมีดเข้ามาและสังหารโหดคนที่เข้ามาร่วมประท้วงในวันนี้รวมถึงพี่ต่อที่กำลังขึ้นไปจัดการกับแกนนำบนเวทีพาวจึงพยายามวิ่งไปห้ามพี่ต่อโดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่าการกระโดดของเธอนั้นมันคือการลอยตัวขึ้นไปด้านบนจนคนอื่นถึงกับอึ้งเพราะพาวนั้นกระโดดได้สูงมากๆเธอกระโดดจากด้านล่างและขึ้นไปบนเวทีเพื่อจับตัวพี่ต่อเอาไว้พี่ต่อจึงบอกว่าเอายามาให้กูเอายามาให้กูซึ่งขณะนั้นเองบอสก็ใช้กล้องส่องทางไกลส่องดูเหตุการณ์ทั้งหมดและพูดออกมาว่าเชี่ยทำไมมันตายกันน้อยจังวะและเขาก็สังเกตเห็นว่าพราวกับคิวมาพาตัวพี่ต่อไปซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้เป็นฝีมือของบอสนั่นเองที่ใช้คนไร้บ้านที่ต้องการยามาฆ่าเหล่าแกนนำที่ประท้วงต่อมาพี่เบนได้มาเปิดงานแกลเลอรี่ของตัวเองที่นำภาพที่ตัวเองได้ถ่ายเอาไว้มาจัดในแกลเลอรี่งานนี้พาวพ่อและพี่ชายรวมถึงเสี่ยแมนและบอสก็มาร่วมในงานนี้ด้วยซึ่งขณะที่เธอกำลังเดินดูรูปภาพในงานอยู่โจก็โทรมาบอกกับเธอว่าเขาสอบสวนพี่ต่ออยู่แต่พี่ต่อนั้นก็พูดจาไม่รู้เรื่องเลยซึ่งเขาไปสืบรู้มาว่าพี่ต่อนั้นก็คือคนที่เข้าไปประท้วงเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนั้นด้วยแต่จู่ๆพี่ต่อก็ถูกยาเล่นงานจนทำให้กลายเป็นเป็นเครื่องมือในการจัดการคนที่ประท้วงนั่นเองและเรื่องราวก็ตัดมาในสถานที่แห่งหนึ่งลูกน้องของบอสที่ชื่อสิงห์เขาเข็นคนไร้บ้านคนหนึ่งมาที่มีอาการติดยาแล้วจับมาล่ามโซ่ไว้ล็อกคอขาและแขนเพื่อจะทดลองฉีดยาอะไรบางอย่างเซียแมนพูดกับบอสว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะกลายเป็นตัวอะไร ต้องลองฉีดยาลงไปก่อน และเขาก็ให้สิงห์เอาเข็มฉีดยาให้กับบอสได้ฉีดใส่ตัวคนไร้บ้านนี้ เมื่อคนไร้บ้านคนนี้ถูกฉีดยาเข้าไป เขาก็มีอาการทุรนทุราย ร้องเยี่ยงสัตว์ และร่างกายและใบหน้าของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป เหมือนอสูรกายขึ้นเรื่อยๆ และมีอาการที่ดุร้ายมากๆ เสี่ยแมนจึงให้มันกินยาจนความดุร้ายของมันลดน้อยลง จากคนไร้บ้านธรรมดากลับกลายเป็นอสูรกายที่ดุร้ายและน่ากลัว เรื่องราวใน Instinct อี พี ที่สามและสี่ ก็จบลง เรื่องราวค่อนข้างที่ dark ลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ มันเริ่มดิบเถื่อนขึ้นไปในทุกๆ อี พี สุดท้ายแล้ว พราว เธอจะกลายเป็นแบบคนไร้บ้านคนนี้หรือไม่ ติดตามรับชมคลิปสปอย Instinct ซ่อนล่าหน้าสัตว์ใน อี พี ต่อๆไป เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป